สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเฮ็ดหยังกันนะครับ ดังเปิงเปิง อาจารย์เที่ยงเนี่ยหาอิหยังทำการนะครับ บ่าวโก้เป็นคนเก็บกับไอ้เฮียนนะครับ โอ้ <laughs> อีกหนึ่งอย่างครับพี่น้องที่ทีมงานเฮาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดหยังติ หาค่าเหล้าครับ <laughs> เอาไปหยังกันนี่ เหล็กนี่ เอาไปขายว่าซั่น เฮ็ดหยังกับโก้นี่ เฮ็ดหยัง
เก็บเหล็กไปขาย
<laughs> บ่ธรรมดานะครับ ใส่แข้วแหลมมากอะ ใส่แข้วแหลมมากอะ นี่ทำการครับ โอ้ สิบ่พังเบิดซะบ่รถเนี่ย <laughs> โอ้ นะครับพี่น้อง สวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาขับโดยอาจารย์เสี่ยงครับ กับรถขนทราย SY 1354 นะครับ รุ่นเก่าของเฮาคันนี้นะครับ เขาเฮ็ดหยังกันเด้ อ๋อ นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง มุนอายะ เก็บโดยไอ้เฮียนแล้วก็บ่าวโก้ครับ ป้า เหล็กยังไงมาหลายแท้ ช่วงนี้เขาให้โลละ 8 บาทครับพี่น้อง ท่อบ่มาส่งก็ทำการครับ หาครับ หาค่าเหล้ากับหาแกล้มครับ แข้วแหลมก็ดีจังซี่ล่ะ เลยเจาะเลย <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้รถฟังบ่ฮู้นี่ บ่คุ้มดอก จักสิคุ้มค่าน้ำมันหรือบ่นะครับ เบิ่ง เบิ่ง เอาเลยครับ แผนกเก็บ แผนกเก็บ คุ้มซะเหลือเกิน คุ้มค่าซะเหลือเกินนะครับ ในการหา <laughs> เป็นจังได๋ เป็นตาหมานอยู่บ่มื้อนี้ นำไปเบิ่งครับ ได้หลายแล้วบ่ โอ้ นี่ครับ เริ่มแล้ว วางจักโลนี่ โอ้ย หลาย
100 โล
เออ 100 อยู่ดอกเนาะ
ครับ ประมาณ
100 โลก็ประมาณ 700-800 ครับพี่น้อง เอาเลยครับ วันนี้ได้ค่าคนหาเบิ่ง
โอ้ย ทุบเอาเบิดนี่ก่อน
ฮะ
ทุบเอาเบิด ต้องนี่ออก โอ้ย จะได้หน่อยเดียว อยู่ลักษณะเบิดนี่ ทุบเอาเบิด
จักโลส่ำนี่ครับอ่ะ
เออ มันน่ะ ร้อย ดูวิธีวาง
แต่ว่ามันเป็นเหล็กครับ หนาแอ่นซุมื้อเลย แต่ว่าเหล็กก็หนาอยู่เลย อ๋อ นะครับ สินค้าครับพี่น้อง นี่ มีอุปกรณ์การตัดเหล็กพร้อม โอ้ เรียบร้อยนะครับ ทำการขาย เอา คุ้มค่าบ่ล่ะนี่ <laughs> โอ้ เก็บ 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 ป๊าด ทรงผมใหม่ครับพี่น้อง ทรงผมใหม่บ่าวแบด เบิ่งล่ะ เบิ่งทรงผมดู เป็นตาถืก เป็นตาถืกขวด <laughs> ทรงผม โอ้ย เอา อีกอันหนึ่งครับ หนทางเนี่ยพังเบิดครับ แต่ว่าหลังจากเฮ็ดคลองระบายน้ำแล้ว สิทำการปูพื้นถนนใหม่ครับ บ่เป็นหยังเด้อนะครับ <laughs> โอ้ ดีเลยครับ รถรุ่นนี้ เจาะก็ได้ ทีมงานเละเบิดครับพี่น้อง ฝนตกค่ำ เดี๋ยวเล่มละ 500 ครับ แต่ว่าเจาะดีขนาด <laughs> เจาะฝาท่อระบายน้ำเลย กับทีมงานเฮา เอา เก็บ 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 เก็บไป เก็บไปพี่ มีแต่เงินทั้งนั้นนะครับพี่น้อง โอ้ บ่าวโก้เก็บอย่างเดียว รถแมคโคร รถแมคโครบ่ได้ขับครับ เก็บเหล็กช่วงนี้ <laughs> หน้าที่ยามมื้อแลงครับ เก็บเหล็กขายครับ เอาผ่านไปนะครับพี่น้องกับงานเฮานะครับ ทักทายพี่น้องเด้อนะครับ เข้าเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับ พาพี่น้องมาหาเหล็กไปขายนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยกับรถขุดซานี่เจาะเหล็กครับ เจาะปูนขายเหล็ก <laughs> เอาเบิดซุอย่างนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนำเด้อนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับ เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ